นะครับ นะ เดี๋ยวครูจะให้เล่นจ้าเอ๋กันนะเคยเล่นจ้าเอ๋ไหมตอนเด็กๆจำไม่ได้เรามันนานมากแล้วนะ นะ ก่อนกินข้าวนะครับเดี๋ยวผัดแป้งสักนิดนึงต้องเดินรอนแรมขึ้นเขาไปลงเขาเสร็จแล้วก็ต้องมากินข้าวนะแต่ด้วยความที่เราทำงานในห้องแอร์ประจำครูกลัวเสียครูกลัวผิวของเราเสียนะครับ ช่วงเกลียดหน้ามัน เดี๋ยวเพิ่งเปิดเอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวให้แต่ละวงนัดหมายกันเองว่าใครจะเป็นคนที่หนึ่งใครจะเป็นคนที่สองนะครับ นัดหมายกันเลย คู่ใครคู่มัน หนึ่งกับสองเท่านั้นนะครับ นะ เดี๋ยวครูดูคู่นี้เป็นตัวอย่างนะครับครูบอกว่าเดี๋ยวครูจะร้องว่าสวัสดีจ้าก็พนมมือยกมือไหว้สวัสดีจ้าหันมาสิจ้าทำมือสองข้างนี้นะหันมาโยกนิดหน่อยหันมาสิจ้ายิ้มหน่อยก็เหมือนเดิมยิ้มหน่อยสิจ้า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 เอ๋พอสิ้นสุดคำว่าจ้าเอ๋ให้หันหน้าเข้าหากันหันเฉพาะหน้านะครับ สวัสดีจ้า ดูตัวอย่างสวัสดีจ้าหันมาสิจ้ายิ้มหน่อยสิจ้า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 เอ๋ นะถ้าหันมาคนละทางอย่างนี้ ยายเล็กยายอุ้ยเรียกยากขึ้นแล้วหรอนะ
หันค้างไว้ค้างไว้
ก็แล้วแต่ถ้าหันมาคนละข้างแบบนี้หันอันนี้ทางเดียวกันนะทางเดียวกัน คนที่หนึ่งจะเป็นคนชนะนะครับให้เอาแป้งไปทาหน้าคนที่สอง ถ้าหันมาคนละทางแบบนี้หันไปทางหนึ่ง คนที่สองชนะ ให้เอาแป้งไปทาหน้าคนที่หนึ่ง เข้าใจไหมครับ หันมาทางเดียวกัน คนที่หนึ่งชนะเอาแป้งไปทาหน้าคนที่สองนะ หันมาคนละทางคนที่สองชนะเอาแป้งไปทาหน้าคนที่หนึ่งนะคนที่โดนทาแป้งคนที่แพ้ให้ยอมแต่โดยดีให้หลับตากั้นหายใจไว้ไม่ต้องอ้าปากนะครับเดี๋ยวจะเอาเข้าทางปากนะส่วนคนที่ทาแป้งเพื่อนนะให้ทาด้วยความทนุถนอมนะไม่ใช่ใส่สปอกก็เต็มที่เลยนะให้ทาแต่ต้องให้ทั่วใบหน้าเข้าใจไหมครับอ้าว พร้อมยังใครเป็นคนที่หนึ่งยกมือ ใครเป็นคนที่หนึ่งยกมือ หันมาทางเดียวกันคนที่หนึ่งชนะใครคนที่สองยกมือ หันไปคนละทางคนที่สองชนะเอาแค่นี้เองนะครับแล้วกันนะครับอ้าวพร้อม สวัสดีจ้าหันมาสิจ้ายิ้มหน่อยสิจ้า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 เอ๋ โอ้ เอ้า
วิกกี้แพ้แล้ว
คนชนะลุกขึ้น อ้าวคนแพ้นั่งลงคนแพ้นั่งลงคนชนะลุกขึ้นแล้วก็เทแป้งใส่มือเยอะๆเทแป้งใส่มือเยอะๆเทแป้งใส่มือเยอะๆอย่าเพิ่งทานะเดี๋ยวครูเป่านกหวีดแล้วไปทาพร้อมกันอ้าวเทแป้งใส่มือหลายๆเทแป้งอ้าวใครยังไม่ได้แป้งครับ วงนี้ใครชนะเนี่ย อ๋อ เอ้าพร้อม1 2 3ละเลงเลย
เอาให้หมดนะครับให้หมดให้หมด
เอาให้ทั่วหน้าเอาให้ทั่วหน้าไม่เอาแล้วนี่ลองพื้นก่อนลองพื้นก่อนลองพื้นเข้าไปก่อน ลองพื้นเข้าไปก่อน โหน่ารักขึ้นมาเยอะเลยนะปะแป้งกินนอนนอนดีกว่ามั้ง เอ้ารอบที่สองใครแพ้ให้แก้ตัวเอ้า สวัสดีจ้าหันมาสิจ้ายิ้มหน่อยสิจ้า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 เอ๋
เฮ้ยวิกกี้แพ้อีกแล้ว เอ้ย
เอ้าคนที่ลุกไปหาแป้งเทมือเลยไปหาแป้งเทใส่มือเลยครับเอ้าเทแป้งใส่มือเยอะเยอะเทแป้งใส่มือเยอะเยอะเทแป้งเทแป้งเทแป้ง
วิกกี้สองรอบ
เยอะ เยอะ อ้าวพร้อมแล้วละเลงครับละเลง เอารอบนี้นะรอบที่สามรอบสุดท้ายให้แก้ตัวใครที่แพ้ทั้งสองรอบยกมือ
วิกกี้นี่โอ้หลายคู่หลายคู่
อ๋อ เข้าที่ครับเข้าที่เข้าที่ ใครแพ้แก้ตัวแล้วรอบนี้นะ
แก้ตัวนะ เราคนร้ายแล้ว
เอาตั้งสมาธิให้ดีนะตอนนี้วัดใจกันว่าเราจะหันไปทางไหนนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับพิเศษนิดนึงนะ สวัสดีจ้าหันมาสิจ้ายิ้มหน่อยสิจ้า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 เอ๋
โอ้ยวิกกี้ชนะแล้ว แหมดีใจกับถูกหวย โอ้ย
เอ้า รอบนี้นะครับอย่างที่ครูบอกเป็นรอบสุดท้าย คนแพ้ลุกขึ้นครับคนชนะนั่งลงครับ
เอ้า ครับ
อ้าวให้คนแพ้เอาคืนคนชนะเทแป้งใส่มือเยอะเยอะเทแป้งใส่มือเยอะเยอะเทแป้งเทแป้งเทแป้งใส่มือเยอะเยอะ
เอาอย่างนี้แหมกี้โดนปาก เฮ้ยวิกกี้ ไอ้ผิดกติกา
อะไรเนี่ย
เราดูสิ
เราแพ้เขาไม่ใช่เหรอเราชนะเขาไม่ใช่เหรอเดี๋ยวคนแพ้ต้องทำ เอา ไม่รู้อันนี้เป็นกติกาอันนี้มันเป็นไปตามสคริปต์นะ เอ้าทั้งหมดละเลงดิ เดี๋ยวทีมงานไปดูด้วยแม่ครัวตั้งกระทะได้ยังครับ
โอ้
ตอนนี้เราทำการชุบแป้งมันจะทอดเรียบร้อยแล้วนะครับอ้าวกลับไปนั่งที่เดิมผู้ใดนั่งที่หลังโปรดระวังระบบปฏิบัติผู้ใดนั่งที่หลังโปรดระวังระบบปฏิบัติเอ้ามือมีปากเบี้ยวขาลอมือมีปากเบี้ยวมือมีมาแล้วมาแล้วสามคนนี้ไม่ต้องไปไหนเลยมาเลยมา
ทำไม